ชวบแล้วมาเจอกันที่โหมดหมาป่าเดียวดายเอ๊ะใครวะ Are you okay?
周末了吧？
เฮ้ยอยู่ไหนละ Are you okay เนี่ยอ้าวนอนซะแล้วโธ่ตัวปลอมอ่ะ เฮ้ยตัวปลอมแม่งเยอะจัดใครเป็นใครไม่รู้แหละจะก๊อปก็ทำไมก็ไม่รู้ ดูมันเถอะก๊อปยันท่าทางเลยเหรอเฮ้ยอย่างอื่นช่างก่อนตอนนี้ขอบุกก่อนแม่งเมื่อกี้มันเล่นซะเอาจุดขี้เหล็กยังไงเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูชุดสีชมพูปูนวใหญ่มาเลย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่นับไม่นับเนี่ยเสียฟอร์มไปหน่อยแหมอายุเคไม่ช่วยเลยเว้ยตัวปลอม
Mortal, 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 mortal,
ฮ่าเล่นจนมันกดไลค์เลยเว้ย ทำไมกูไม่เท่มันเข้าวะ พอเสียงดังอะไรนักหนาเนี่ยเพลงอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออกแปลงร่างบ้างเราดูเนี่ยอายุเคจะโชว์ให้ดูอ่ะนะอายุเคตัวปลอมดูไอ้น้องนี่เม็ดเดียวแต่ค่าหนึ่งนิ้วเว้ยนี่ไงเป็นไงล่ะเท่ปะล่ะเอ้ยยังไม่พอยังไม่พอดูเนี่ยการโชว์สเต็ปเทพยิงกระสุนยังไงให้กระจาย ว้าวเป็นไงอายุเคตัวปลอมดูเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์อีกเม็ดหนึ่งเนี่ยนี่เนี่ยยิงยังไงให้หลับปุ๋ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เออชนะแน่นอน 1-0 แล้วอ่ะต้องนำแซ่ 2-5โดนตบจนเละเลย